สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามต่อเราสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ <coughs> ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบ เดือน สิบสอง ก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผลออก เจ็ดศูนย์สี่หกเจ็ด นะครับ ก็เข้าตัวรองเขาเนาะเน้นในที่หนึ่งมาเจ็ดนะครับวิ่งโลด ครับก็เจาะไม่เข้านะครับ ก็ต่อไปที่ฮานอยปกตินะครับผลออก ศูนย์ห้าสองเก้าเก้า ก็เข้าที่เลขห้า ศูนย์เข้ามาเนาะแต่ว่าเข้าวิ่ง นะครับส่วนเลขห้าก็เข้าวิ่งโลดนะครับก็เจาะไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ครับต่อที่ วี ไอ พี ผลออก หกสี่สี่เก้าสี่ นะครับก็เข้าที่หกวิ่งเหมือนกันนะครับแต่ตัวรองเข้าวิ่งโลดนะครับเก้า ให้หกระวังเก้าเข้าเก้าเนาะก็เจาะไม่เข้าเหมือนกันวันนี้ก็ถือว่าแนวทางผมเจาะไม่เข้าเลยนะครับ มาดูแต้มรวมสามนอยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมให้โลดที่สี่กับเก้านะครับมาดูพิเศษออกศูนย์สี่ กับหกเจ็ดเข้าไหมครับเข้าที่สี่เนาะนะครับเข้าที่สี่วิ่งโลด ต่อไปฮานอยปกตินะครับปกติออกห้าสองเก้าเก้าก็เข้าที่เลขเก้าวิ่งโลด ครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับออก หกสี่สี่ สี่สี่เก้าสี่เนาะก็มาทั้งสองตัวเลยสี่กับเก้าวิ่งรูด แล้วก็มาด้วยกันด้วยนะครับ ส่วนเลขเบิ้ลก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ นะครับสี่สี่เก้าเก้านะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวิน ชุดวินมีไหมครับศูนย์สี่หกเจ็ด ก็มีศูนย์สี่ นะครับศูนย์สี่ที่พิเศษนะครับ พิเศษศูนย์สี่ ส่วนฮานอยปกติ ห้าสองเก้าเก้าไม่มีเนาะเข้าเบิ้ลนะครับ มีแต่เลขห้า ต่อไป วี ไอ พี วี ไอ พี เข้าไหมครับสี่สี่เก้าสี่ก็เข้าที่ เก้าสี่เนาะแล้วก็เบิ้ลสี่สี่ ครับถือว่าแนวทาง ทั้งหมดสามรอบเนาะวิ่งลูดเข้าหมดนะครับวิ่งลูดเข้าหมดแล้วก็ เต็มรวมก็เข้าหมดเหมือนกัน ครับส่วนเลขเบิ้ลก็เข้าทั้งสองนะครับสี่สี่เก้าเก้าชุดวินก็เข้าสองชุดเนาะก็ศูนย์สี่กับเก้าสี่นะครับก็มาหลุด หลุดปกติเนาะชุดวิน ศูนย์ห้าก็มีนะครับแต่มันไปอยู่ด้านหน้านะครับมันไม่มีเลขสอง ก็วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดใครที่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ แล้วก็มาดูวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอย นะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ เด่นหนึ่ง รองด้วยเลขศูนย์ ครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลขหนึ่งนะครับ ส่วนตัวประกบ ตัวประกบหกสี่สอง กับหกสี่สอง ก็จับไปที่หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง กับส่วนสามตัวผมจับให้ที่ สองหกหนึ่ง นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ ตัวที่ผมเน้นก็คือหกหนึ่ง หนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับสำหรับแนวทางของผมเน้นหนึ่งระวังเจ็ด กับต่อที่ฮานอยปกติ ครับเลขเด่น เด่นห้ารองแปด เน้นไปที่เลขห้า สี่เก้าสอง นะครับตัวประกบ ก็จับไปที่ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสอง ส่วน สามตัวนะครับสามตัวผมจับให้สี่ ห้าเก้าหรือสี่เก้าห้าก็ได้นะครับ ครับใครต้องการตัวอื่นก็สามารถจับได้เนาะชอบแปดก็จับที่เลขแปดนะครับชอบศูนย์จับที่ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์สอง นะครับ วันนี้ผมขอ ตอนนี้ได้แค่นี้เนาะนะครับ ต่อไปเป็นฮานอย วี ไอ พี เลขเด่น ผมให้หกกับสอง ให้สองกับหกนะครับ <coughs> เน้นในที่เลขสองนะครับเด่นสองรองหก ส่วนตัวประกบก็ สี่เจ็ดหก ครับก็จับไปที่ สองสี่ สองเจ็ด สองหก สามตัว จับไปที่หก สองสี่วันนี้ผมขอกันตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ผมกันผมกันที่หกสาม สำหรับ วี ไอ พี เนาะก็เป็นสี่ชุดนะครับ นี่คือตัวกัน ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็จะเป็น สองสี่เนาะหกสองสี่ นะครับตัวหลัก ก็สำหรับ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมสามนอยนะครับอันนี้ผมให้รูดนะครับ ให้รูดห้ากับสอง ก็เน้นที่เลขห้านะครับส่วนเบิ้ลก็ห้าห้าสองสอง ส่วน ชุดบินนะครับเอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะจะเป็นหนึ่งศูนย์ พิเศษ ห้าแปด ปกติ วี ไอ พี สองหก แต้มรวมห้าสอง ห้าสองมีแล้วเนาะวันนี้ก็ได้ห้าตัว เอหกชุดเอหกตัวขออภัยครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลขห้าเนาะใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดด้วยก็ได้เนาะ นะครับ เน้นที่เลขห้า หรือว่าเป็นฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนานะครับใช้ตัวรูดตัวนี้นะครับ ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ